มาร์คัส แรชฟอร์ด ดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโต้ข่าวเรียกค่าเหนื่อยก้อนโตเพื่อแลกกับการต่อสัญญากับต้นสังกัดมาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาปฏิเสธกระข่าวที่ระบุว่า ตัวเองเรียกค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 500,000 ปอนด์เพื่อต่อสัญญากับต้นสังกัดสำหรับแรชฟอร์ดเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแค่ช่วงจบฤดูกาลหน้าเท่านั้น ท่ามกลางกระแสข่าวว่าแรชฟอร์ดเรียกค่าเหนื่อยมหาศาลจนทำให้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่มีความคืบหน้าร้อนถึงแรชฟอร์ดต้องออกมาชี้แจงก่อนข่าวนี้จะไปกันใหญ่ มันเป็นเรื่องไร้สาระโดยสิ้นเชิงสโมสรกับผมต่างให้ความเคารพซึ่งกันและกันมาโดยตลอดและจะเป็นแบบนั้นต่อไปสมาธิของผมอยู่ที่การช่วยทีมทำอันดับในลีกให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และการคว้าแชมป์เท่านั้นแรชฟอร์ดระบุ